ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนวียากำมันกุลนะคะ อยู่ MT4 นะคะ อยู่ลาดกระบังเนาะ ก่อนที่จะมาทำมิตรแท้ยาทำอะไรมาก่อนนะคะ ยาขายประกันของ AIA นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนาะ แล้วก็ เข้ามามิตรแท้ได้ยังไง เพราะว่ายา ขายประกันของ AIA เต็มเวลาอยู่แล้ว เราก็ เราไปหาลูกค้าอยู่แล้ว บ้านลูกค้านะคะ ทุกบ้านส่วนมากก็จะมีประกันรถยนต์เขาก็เลยถามมาว่า เอ้ย เธอไม่ขายประกันรถยนต์เหรอ ฉันอยากจบอยู่ที่เธอ ทั้งประกันชีวิต ประกันรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ ยาก็เลยเข้าไปสอบอะค่ะ ตอนแรกยาก็ไม่รู้จักประกันเนาะ ยารู้แต่ว่ายาต้องไปสอบ ยาก็เลยไปสอบนายหน้านะคะ พอไปสอบนายหน้าวินาศภัยเนาะ ก็สอบผ่านเลยครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เราก็โพสต์เนาะว่าเรามีบัตรนายหน้า ก็มีพี่คนนึงอะค่ะ ที่เขาขาย AIA เหมือนกัน เขาก็เลยว่า เฮ้ย เขามาอยู่มิตรแท้ไหม อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ แต่เราไม่รู้นะคะว่ามิตรแท้คืออะไรรู้แต่ว่าเรามีพี่คนนึงที่เขาขายมิตรแท้ เราก็มีความมั่นใจว่า ไปทำกับพี่เขาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ พอเราเข้ามาทำปุ๊บเราก็มีการเรียนรู้ยังไง ขั้นตอนแรกหนึ่งก็คือโทรหาผู้นำเนาะว่า ประกันรถขายยังไง เราจะปิดการขายแบบไหน แต่เราก็ยังมีพื้นฐานเกี่ยวกับประกันชีวิตมาก่อนแล้ว แต่เราไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับประกันรถยนต์ค่ะ ก็เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ขอบคุณโควิดนะคะ มันก็จะมีซูมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ที่เวลาเขาจัดอบรมอะค่ะ เราก็เข้าไปเรียนรู้กับซูมอะค่ะ เพราะว่า บริษัทเราเนาะมีการจัดอบรมหลายๆที่ผู้นำนะคะ ก็คือพี่พิมพ์ใจก็แนะนำว่าไปอยู่กลุ่มนั้นไหมไปอยู่กลุ่มนี้ไหม เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้อะค่ะ ก็ไปทุกกลุ่มเนาะ แล้วก็ผลผ่านเนาะที่ได้จากการทำมิตรแท้ประกันภัยนะคะ คือมันเห็น <laughs> ได้ชัดว่าคือเงินนะคะ คือถึงเราจะทำงานขายประกันหรือเรามีงานประจำอย่างเงี้ย มันก็วีคนึงจะออกเป็นวีคออกเป็นเดือนใช่ไหมคะ แต่มิตรแท้ของเราค่ะ ขายได้ปุ๊บหักค่าคอมเลยค่ะ อันนี้คืออินมากเลย ไปที่ไหนก็จะบอกกับน้องๆว่า มันจะมีงานสักกี่งานที่แทบไม่ต้องลงทุนเลย ขายได้ปุ๊บหักค่าคอมเลยแล้วที่เหลือเราก็ส่งเข้าบริษัทค่ะ เราก็ทำไมต้องเป็นมิตรแท้ประกันภัย ตอนแรกยาก็ยังไม่อินนะคะคำว่า DNA เนาะ แล้วทีนี้พอเราเข้ามาเรียนรู้ ที่สำคัญที่ทำให้ยาอินกับมิตรแท้มากก็คือพี่พิมพ์ใจนะคะ คือเขาจะสอนว่าทำไมต้องมิตรแท้ แล้วก็พอเรา มีเคลมอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเกิดเหตุหรือลูกค้าติดขัดตรงไหน เราสามารถโทรดิวได้กับหลังบ้านของเราได้เลย แผนกเคลมแผนกอะไร แค่เราบอกหัวหน้าค่ะ เราเป็นคนกลางเนาะ ระหว่างลูกค้าแล้วก็กับบริษัทเราเป็นแค่คนกลางค่ะ แล้วก็ มิตรแท้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ทุกเคส ถ้ามันถูกต้องนะคะ มิตรแท้ไม่เคยปฏิเสธการจ่ายค่ะ สิ่งที่อยากบอกกับพี่ๆหรือน้องๆทุกคนนะคะ ที่อยู่มิตรแท้มาที่กำลังทำมิตรแท้ แล้วก็กำลังจะคิดหรือกำลังตัดสินใจว่า ฉันจะทำมิตรแท้ไหม บอกได้คำเดียวเลยค่ะทำเถอะค่ะ มิตรแท้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งอิสรภาพในทางการเงิน แล้วก็เกี่ยวกับพวก เวลาค่ะ แล้วบางคนก็มีคำถามว่าฉันจะทำได้ไหม ฉันจะเป็นได้ไหมคำนี้เลยค่ะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนค่ะ ขอบคุณค่ะ